สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเเซ่บมาละค่ะ มาพร้อมกับป๋าบอลค่ะพี่น้องมื้อนี้
ผมสวัสดีครับผม
มาค่ะ มากิน เอ่อ ตำหอยนางรมค่ะพี่น้อง แล้วก็มีแซลมอนมาพร้อม มีวาซาบิ สมลืมเอาถ้วยหน่อยมาใส่ค่ะพี่น้อง ลืมมาจากบ้านค่ะ มาลงมือเลยค่ะพี่บอล หอยนางรมค่ะพี่น้อง ตัวใหญ่ๆ นั่งกินอยู่กับภูกับเขาคือเก่าค่ะ มียอดกระถิน สะระแหน่ ข้าวตองค่ะ มะระขี้นก
จ้ะ
ลงมือเลยค่ะป๊าป๊า
อืม
ลืมถ้วยย่างคักเลยค่ะพี่น้องค่ะ เตรียมไว้เรียบร้อย ลืม
ซอสนิดนึง
ราดไปเลยค่ะ โอ้โห
เอาไหม
เอาค่ะ โอเค มื้อนี้ไม้อยู่ตรงกลางเด้อค่ะพี่น้อง มาละ
สถานที่เป็น สวน ของ ชาวไร่ ทางทางผ่าน จากตำบลบ่อแก้วไป <coughs> หมู่บ้านประมงปากใน
ค่ะ
ครับ มีเส้นทาง <coughs> เอารถข้ามโป๊ะไปจังหวัดน้ำปาดของอุตรดิตถ์นะครับ มาจากกรุงเทพมาจากด้านผ่านเส้นนี้ได้
ใส่ตะเกียบน้ำเพลินก่อนค่ะ <laughs> อืม น้ำฝนมันหย่อยลงมาจากข้างบนค่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อเช้านี่ฝนตกค่ะ กฐินอยู่ข้างหน้าแล้วครับ
อืม ลืม
อืม ติดถนนค่ะพี่น้องกะสิ มีเสียงรถผ่านในจังหน่อยค่ะ เดี๋ยวป๋าบอลสิอธิบายว่า เป็นหยังคือบ่ได้ออกกล้องนำเนาะค่ะพี่น้อง
อืม ก็ อืม
ไปถ่ายคลิปให้ก็บ่ได้ออกกล้องนำเนาะค่ะพี่น้อง
<coughs> อย่างผมกินเผ็ดไม่ค่อยได้เยอะมัน จะ แสบท้องลง กิน
บ่แม่นว่ากินเผ็ดบ่ค่อยได้หรอกค่ะพี่น้อง แก้ข่าวก่อน เดี๋ยวสิหาว่าสมเฮ็ดเผ็ดแล้วเพิ่นบ่กินนำ
อืม
ก็คือว่า ป๋าบอลเนี่ยบ่ถนัดเมนูตำค่ะพี่น้อง เป็นผู้ชายที่บ่ค่อยมักเมนูตำจั่งซี้นะคะพี่น้อง ถ้ามักก็คือเป็นตำไทยจั่งซี้นะคะ ถ้าว่าบ่กินเผ็ดก็สิว่าเป็นหยังสมคือเฮ็ดเผ็ดซั้นนะ คือบ่บ่เฮ็ดแบบบ่เผ็ดแล้วจั่งนั่งกินนำกันจั่งซี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือป๋าบอลบ่มักออกสื่อบ่มักออกกล้องค่ะ บ่ค่อยมัก
เขิน
อืม
<laughs> ไม่อายเหมือนเรานั่งกินข้าวแล้วไม่มัน ไม่ค่อย
นั่งกินข้าวแล้วมีคนมาจ้องจั่งซี้นะคะพี่น้อง
อืม
เพิ่นก็เลยเขินๆ เอาสรุปแล้วก็คือบ่ค่อยถนัดแล้วก็
ครับ
บ่แม่นงานโดยตรงของเพิ่นนะคะพี่น้อง
เดี๋ยวนานๆก็ค่อยมาเป็นระยะ <laughs>
แล้วก็งานประจำของเพิ่นแต่ละมื้อก็มีเวลาแค่แวบเดียวจั่งซี้นะคะพี่น้อง พี่น้องหลายท่านก็เข้าใจว่า อืม เป็นหยังสมคือบ่ให้มานั่งกินนำจั่งซี้นะคะพี่น้อง ป้าฝั่งนี้ก็มีนะคะ
ครับ
ที่จริงอ่ะสมอยากให้นั่งกินนำทุกคลิปเลยค่ะพี่น้องจะได้ซอยกันกินจะได้แซ่บอะนะคะ
อืม
อืมอันนี้คือเผ็ดไหมคะ
หืม
ตำนี่เผ็ดไหม
ก็
นิดนึง
อืม
ก็เผ็ดก็กินได้ใช่ไหมคะ
ได้อยู่
<laughs> ผ้าอ้อมลูกนี่แหละค่ะพี่น้อง เป็นผ้าเช็ดตลอด
หวานดี
อืม ช่วงนี้น้องชิฟฟ่อนติดปู่กับย่าค่ะ ติดคักค่ะพี่น้อง ติดกะบ่แม่นว่านอนนำดอกค่ะ ตอนยามกลางเว็นนี่ไปอยู่แบบเบิดมื้อถ้าบ่ได้ไปโรงเรียนค่ะ ส่วนว่าเฮ็ดคลิปนำบ่ บ่จั่งซี้นะคะพี่น้อง ส้มก็เลยบ่ได้เอาน้องมาออกคลิปนำ ตื่นเช้ามายังบ่ทันกินข้าวเช้าอยู่ หนูคิดถึงย่าเพิ่นว่าค่ะ อืม
ข้ามมานะ
อ้า
อืม
จัดเมนูมักเพิ่นค่ะ มีพี่น้องเพิ่นว่า เอ่อ จัดเมนูให้ป๋าบอลมานั่งกินนำแหน่เพิ่นว่าค่ะ <laughs> จัดให้ละค่ะพี่น้อง จัดให้ตามคำขอ เลยค่ะป้าป้า
อืมวาซาบิแรงอยู่อืมลมเย็นๆเนาะฝนตกใหม่ครับ
อากาศมันเป็นแบบคืออยากแดดออก แล้วก็อยากครึมๆจั่งซี้นะคะพี่น้อง
มีมี เอฟ ซี ต่างประเทศบางคนเขาถามมาครับเขาถามว่าตรงนี้อยู่ประเทศอะไรครับผม <laughs>
หมายความว่ามันมีเขามีอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อ่า
กับประเทศไทยเฮาเลยล่ะเนาะค่ะพี่น้อง สมเป็นคนอีสานค่ะสมเป็นคนอำนาจเจริญค่ะ บางท่านก็ถามส่งเขามาหลายเนาะค่ะ เป็นหยังมาอยู่เอ่อ คนเหนือคือเดเว้าภาษาอีสานเนาะค่ะสมเป็นคนอำนาจเจริญค่ะพี่น้อง เป็นคนภาคอีสานเนาะค่ะ มาเป็นสะใภ้เหนือค่ะ
อืม
อืม
เน้นๆเลย
อืม อันนี้เป็นแม่เมนูตำ ครึ่งครึ่งยำค่ะพี่น้อง แต่ว่าหอยนางรมป๋าบอลเพิ่นมักนะคะ เอาแซลมอนมา มาหลอกหล่อยเพิ่นมานั่งกินน้ำพร้อม <laughs> ต้องมีแนวหลอกล่อมากค่ะ
อืม ครับ หลงกลเลยครับ
<laughs> โมเมนต์ธรรมดาเด้ค่ะป๋าบอลเนี่ย
เต็มใจเลยครับ เต็มใจให้หรอกครับ
อืม ยอมยอมให้หลอกเพราะชอบกินหรือว่ายอมให้หลอกเพราะรักก็ไม่รู้ค่ะ
อืม นะ อืม
ใจดีค่ะ ป๋าบอลเป็นคน เป็นผู้ใหญ่ใจดีค่ะพี่น้อง อืม
อืม
อ่ะ
ท้าย
ยอดกฐินนี่ เหลือนี่เก็บเมื่อบานได้ค่ะพี่น้อง บ่ถิ่มค่ะ พี่น้องมาอยู่ต่างประเทศ อยากกินค่ะค่ะ บางที่มันก็บ่มีขายเนาะค่ะ อะไรนะคะ
เอาเลยครับ
เสียสละ
อืม อืม
อืม
ฝันดี
<laughs>
อืม
อืม แสบถึงใจค่ะพี่น้องเนี่ย แสบกว่าซุเทื่อ
ไม่หมดมาหลายคลิปแล้วนะอ่าคลิปนี้หมด
อืม ส้มเฮ็ดหลายพร้อมแล้วค่ะมันก็เลยบ่ค่อยเบิดค่ะพี่น้อง หือ แต่มันนี่กินสองคนเนาะค่ะแซ่บ ไปละค่ะ คอร้อง <coughs> ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาที่ตามรับชมเนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้สมเฮ็ดคลิปต่อๆไปค่ะ มื้อนี้ส้มซ่ากับป๋าบอลกันลาไปก่อนค่ะพ้อกันในคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ